เธอเตะขึ้นมาแล้วนะครับเล่นต่อได้เลยครับไปเลยครับกล้อง เอาครับโลโก้ครับตอนนี้จะสมบูรณ์แล้วโลโก้ครับโลโก้ดูสเต็ปเท้าของโลโก้ครับเรียบร้อยครับโอ้โห สเต็ปเท้านะครับนี่ขนาดไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพิ่งหายป่วยมานะครับ ไปครับโอมครับสองสามสี่โอมจะผ่านไปได้ไม่ได้ครับส่งให้ครับซึ่งซึ่งไม่ได้ครับลูกนี้เอาครับ ตันครับตัน โดนนักกี้จับไว้ ทิ้งไม่ได้เลยเลยส่งลูกขึ้นไปข้างหน้าเอาน็อกออนก่อนครับ น็อกออนซะก่อนนะครับ เอาละครับใครจะจับโลโก้อยู่หรือไม่ครับส่งไปให้ใครครับ ทีม ทีมยังไงครับทีม อ่าโลโก้วางลูกแรกก็น่าขึ้นนะครับ โอ้ครับโอ้ส่งให้เทนครับเทนเทนจะไปได้ไหมเทนไปได้โอ้โหดูลูกนี้นะครับเพชรต้นสูงไม่ได้ครับ เอาครับเจ้าคุณเจ้าคุณไปลงรีลุกออกมา เอาครับทีมทีมยังไงครับทีม ทีมบอกว่าทีมวางได้หนึ่งลูกครับทีมชี้ไป ทีมบอกหนึ่งลูกแล้วที่ทีมวาง เชิญครับเชิญส่งให้ทีมทีมจะไปได้ไหมครับทีมจะไปได้ไหมดูการสเต็ปเท้าโอ้โหถึงมือด้วยครับทีมไปแล้วทีมแล้วลูกนี้ ออกนอกไปก่อนครับสนามที่หนึ่งครับเจ้าคุณครับเจ้าคุณจะไปได้ไหม วางได้ไม่ได้ครับ มองไม่เห็นครับกองเชียร์บังครับ อ่า ทุกคนนะครับผู้ชมถอยห่างสนามนิดนึง โอ้สนามที่หนึ่งก็มันนะครับสนามที่สอง สามวันสามครับสามวันสามได้ดูสนามที่สองครับตอนนี้ซันครับซันซันจะไปโอ้โหซันคนด้านหน้าซันจะผ่านตันมาได้ไหม ตัน ตีครับตีครับ ปัญชายปัญชายมาแล้วปันปันปันจะหลุดไหมไม่หลุดเคน ส่งมาได้ครับโอมครับโอมโอม กำปันกำปันแย่งลูกกันอยู่ครับตอนนี้ ไม่ได้ครับ สนามที่หนึ่งครับ ลูกอยู่ที่ทีมครับ ทีมจะส่งให้ใครครับ ทีมออกมาเอาไปได้เลย แต่ เพื่อนต้องยกขาก็เมื่อกี้ทีมแข่งแล้วทำไมแค่นี้นะครับไปแล้วไอทีครับไอที ตอนนี้เอาสองห้องสองวางไปแล้วโอ้โห ลักกี้ครับ ไปแล้วครับใครครับใครครับคาราเมล โยนบอลมาข้างหน้าครับครับเอาคิดว่าไล่ลูก เอาละสนามที่สองหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ ตอนนี้นะครับเสมอกันอยู่ใช่ไหมครับ สองต่อสองนะครับ อ่าสิบต่อห้านะครับสิบต่อห้านะครับอ๋อใช่ใช่ครับ ห้องสี่นำอยู่ครับห้องสี่นำอยู่ห้องสี่นำอยู่สิบต่อห้านะครับ สนามที่หนึ่งครับสนามที่หนึ่ง เวลาการแข่งขันยังหมดนะครับบอลที่อยู่ที่เรนครับ เสื้อลายนี่เห็นไกลๆหน่อยครับจำได้ เรนส่งให้ใครครับ เพียรเพียรเอารับโฟกัสสเต็ปเท้าของเพียร นี่ครับคนนี้ก็อย่าเผลอนะโอ้โหชนดื้อๆเลยครับ เจ้าคุณครับเจ้าคุณนี่มีความแข็งแกร่งอยู่เหมือนกัน เอาครับกองครับนี่กองยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับถ้าสมบูรณ์แล้วก็เรียบร้อยนะครับจะไปอยู่ที่ไอทีครับอ่าผ่านไอทียากครับ เอาครับทีมทีม โต โตก็วิ่งเร็วไม่เอาฝีเท้า เอาไอทีครับจะผ่านไปได้ไหมไอทีอ่าเลโก้ยากแล้วครับเลโก้ขโมยไปดื้อๆเลยครับโอ้โหลูกนี้สุดยอดมากโอ้โหขโมยไปจากมือเลยครับโอ้โหได้ยังไงครับได้ยังไงครับโอ้ ขึ้นชื่อว่าลูกรักบี้เราต้องรักไว้นะครับรักรักไว้นานๆ นะครับอ่าเรียกว่ารักบี้ นะครับอย่าให้เพื่อนขโมยไปจากมือได้เด็ดขาด ตอนนี้ขโมยใครไม่ขโมยขโมยไอทีด้วย สงสัยจะวิ่งจนลมหมด นะครับยังไม่หมดเวลานะครับตอนนี้สามห้องสามนำอยู่ สิบต่อศูนย์นะครับ เอาละครับ สามห้องหนึ่งจะตีไข่แตกได้ไหม เพราะวันนี้นะครับมีผู้เล่นคนสำคัญสำคัญในหยุดเยอะนะครับ เอาละครับโชว์ครับโชว์จะวิ่งไปข้างหลังครับไปวางทางตัวเองอ่าวิ่งขึ้นมาครับโชว์ผ่านเลโก้ไม่ได้เลโก้รวบอยู่เลโก้ดึงเลโก้เลโก้เลโก้ขโมยไปอีกแล้วครับโอ้โหเลโก้เนี่ยเผลอไม่เผลอไม่ได้จริงๆเรียบร้อยครับ โอ้ขโมยไปต่อหน้าต่อตาเลยครับเลโก้ โอ้ นี่ครับเลโก้ได้บทเรียนมาจากบางกอกไลออนเนี่ยครับมีประสบการณ์นะ ไปแข่งที่บางกอกไลออนมาเนี่ยเขาขโมยไป โดนเขาขโมยไปจากมือเหมือนกันที่บางกอกไลออนเนี่ยเลโก้เลยมีประสบการณ์เลยครับ นี่ นะครับการแข่งขันข้างนอกบ่อยๆนี่ก็ดีเหมือนกันครับทำให้นักกีฬาเรามีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น นะครับเลโก้เล่นคนเดียวเลยครับตอนนี้ไอทีครับไอทีไอทีนะครับอยู่ที่คนนี้ครับจะวางได้ไม่ได้อยู่ที่ไอทีโอ้โหลูกนี้โดนเรียก ไม่ได้ครับลูกนี้ใช้เป็นสูงหน่อยครับ เอาครับสาม สามห้องหนึ่งจะได้เล่นลูกนะครับ เนี่ยความจริงสามห้องหนึ่งมีนักกีฬาเยอะนะครับ แต่บางคนนักตัวนักกีฬาเนี่ยออกไปบ้างครับมีตัวอยู่หนึ่งคนนะครับคือเกียร์หงเนี่ยความจริงมีเกียร์หงอยู่ด้วยนี่ นะครับพอจะเล่นคู่กับไอทีได้ ลูกนี้ยังไงครับ ทักเกิลสูงไม่ได้นะครับทักเกิลสูงอันตรายครับ สามห้องหนึ่งจะได้ สนามสองเริ่มการแข่งขันในทุกวันหลังครับตอนนี้ โอ้ครับโอม speed มาแล้วจะผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านครับส่งให้ทีมครับทีมทีม ส่งให้ทีมครับเทนโอ้โหเทนไม่ไปไหนอยู่ตรงกลางแล้วก็เสร็จครับ <laughs> ไม่สเต็ปข้างไปไอทีครับไอทีจะหลุดไม่ผ่านคาเบลครับเอาครับส่งให้เพียรครับเพียรเพียรได้ลูกนี่ครับเพียรไม่อยากเผลอกันเพียรโอ้โหโดนดึงไว้ ส่งให้เซน คาเบลครับคาเบล คาเบลไปแล้วจะผ่านไอทีได้ไหมสเต็ปเท้าดูสเต็ปเท้าคาเบลเรียบร้อยครับหลุดไม่หลุดจะผ่านไอทีได้ไหมอีกด่านหนึ่งอีกด่านหนึ่งอีกด่านหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับลูกลงถุงพื้นซะแล้วโอ้โห สามสามเนี่ย ไปแล้วครับฟัง